สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า เตย มื้อนี้สิมาเก็บทำความสะอาดของกาแฟอีกเนาะพี่น้องเนาะ เตยซื้อของมาไว้เกือบครบแล้วจ้า รอตั้งแต่อันที่เตยสั่งในอันแอปฟ้าแอปส้มเนาะพี่น้องเนาะ เหลือของเป็นบางส่วนจ้ะ เหลือบางส่วนที่เตยบ่ ในหมู่บ้านเฮาบ่มีขายจ้ะ ก็เลยได้ซื้อได้สั่งในอัน <coughs> แอปเนาะพี่น้อง เตยสั่งของมาแล้วเบิดแล้วจ้ะ พี่น้องจ้า เตยละนำหาเบาะอีกข้างหนึ่งพะนะ มาเบิ่ง ข่อยว่าแม่นอีหยังอยู่เทิงต้นไม้ เฮ็ดอื้อคืออยู่พี่น้องเอ้อ เป็นพวกเจ้า พวกเจ้าสิตกใจบ่ ออกมายามมื้อคืนนี่พวกเจ้าตื่นเลยเด้นี่ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง หม่องไว้ หมีบ่เอาไปไว้พี่น้องเอ้ย เอามาไว้ในง่าไม้ เดี๋ยวสิได้บอกน้องเต้ยมาเก็บ พี่เต้ยครับ พี่เต้ยมาเก็บเบาะไปไว้นำได้น่ะลูก แม่หาเพิ่งเห็น บอกพี่เต้ยเก็บอันนึงไปแล้ว วันนี้ว่าอันนึงอยู่ไส คือเห็นอันเดียวพะนะพี่น้อง ทีแรกว่าแม่นป้ายที่พี่มอดเอามาตั้งไว้ โอ้ย ก็พากันเอามาเหน็บไว้เทิงต้นไม้เนาะ แล้วก็บ่บอกเฮาเด้พี่น้อง คิดว่าเฮา ให้เฮาหาเองแล้วเบิ่งทรงนะ ย่างมาร้านกับมื้อเช้านี่จ้ะ เมื่อกี้น่ะจ้ะ ย่างมาร้านกาแฟเมื่อกี้น่ะ ก็เลยเหลียวเบิ่ง ว่าเจ้าของสิเก็บแผ่นสังกะสีนี่จั่งใดซั่นเด้ เฮ็ดบ่ ย้านมันบาดมือ ย้านมันหยังอะพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าเก็บ ก็เลยวางไว้จั่งซี้ เหลียวเห็นจั่งใด อีหยังคือเฮ็ดเทอเลอร์อยู่ <laughs> ย่างมาเบิ่ง เบาะรถนี่ก่อนน้อยจ้ะ เบิ่งดู เอาถิ่มไว้ให้เบิ่งต่างหน้าติ เจ้าบ่อยู่อะ เฮ้ยพี่น้อง ไปเบิ่งของอยู่ในร้านกันจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้เตยจะลองวัดอันนี้เบิ่งเนาะพี่น้อง ลองวัดไอ้เคาน์เตอร์นี้เบิ่ง ว่าลุงลาวบ่ได้ออกมาจ้ะ ลาวยากหลายๆอย่างเนาะ คนผู้เดียวเนาะพี่น้อง แล่นตำหน้าตำหลังคือว่าล่ะ พี่มิวไปงาน ไปเฮ็ดงานแล้วติลูก ไปไป พี่มิวไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ ลูกตาลก็ไปโรงเรียนแล้ว เหลือพี่เตยจ้ะ พี่เตยยังบ่ไป อ๋อ รู้แล้วว่าเหลืออีหยังบัดนี้พี่น้อง รู้แล้วว่าเหลืออีหยัง เหลือประเภทโซดา โอ้ยเนาะ ก็สิประมาณมื้อแลงพุ้นละซั่น ให้เด็กน้อยเลิกเรียนมาก่อนพี่น้อง จั่งค่อยสิเข้าไปหาซื้อให้ อันนี้ก็ซื้อมาเป็นบางส่วนจ้ะ อ้าว อาหารประจำ นี่จ้ะ ซื้อมาเป็นบางส่วนค่ะ บางส่วนก็สั่งจากในแอปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซื้อใน อันใดที่ในหมู่บ้านเฮามี เฮาก็ซื้อในนี่ ส่วนอันไหนที่บ่มี เฮาก็ไปสั่งซื้อเอาพี่น้อง เพราะว่าเตยบ่ได้เข้าในตลาดเนาะจ้ะ มื้ออื่นน่าจะ พรุ่งนี้ จะเอาน้ำแข็งมาลง พี่น้อง แม่ตุ้ยจะเอาน้ำแข็งมาลงแล้วค่ะ นี่เก้าอี้พี่หมอดเอามาให้ มื้ออื่นก็น่าจะเอาน้ำแข็งลงได้แล้วนะจ๊ะ จะเอาน้ำแข็งลงได้แล้วแหละพรุ่งนี้เนาะพี่น้อง เอาลงได้ก็ขายได้เลยแหละ บัดเนี่ย เพราะว่าของครบทุกอย่างแล้วจ้า มีบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่ยังขาดเหลืออยู่ เดี๋ยวจะได้มาเก็บมาเมี้ยนบางสิ่งบางอย่างอีกพี่น้อง ทำความสะอาด แล้วบ่เป็นดอกจ้า ร้านอันกาแฟน้อยเตยเนี่ย <laughs> กาแฟสดยังบ่เปิดขายดอกพี่น้อง เอาไว้เฮ็ดกินเจ้าของก่อน แต่ถ้าผู้ใดอยากซิมก็สิเฮ็ดให้ซิมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่ากาแฟเตยซื้อ เตยสั่งมาใหม่อีก พี่น้อง เตยลองเฮ็ดเบิ่งอัน เตยลองเฮ็ดเบิ่งหลายๆ เฮ็ดหลายๆ จักว่าจักรอบเนาะพี่น้อง เฮ็ดจนว่าอันกาแฟเบิดเป็นกิโล <laughs> หลานหัวเราะว่าซั่นพี่น้อง เฮาบ่รู้ เฮาก็ต้องศึกษาเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องเรียนรู้ เราก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้เนาะพี่น้อง ผู้ใดรู้ ผู้ใดมีเคล็ดลับอีหยังดีๆ ในการชงน้ำ ชงเครื่องดื่มพี่น้องจ๋า คอมเมนต์บอกเตยได้เด้อจ้า เพราะว่าเตยก็ สูตรที่เตยเฮ็ดมันก็เป็นสูตรของเตยเองเนาะ แต่ว่าท่านใดที่มีเทคนิคดีๆ ในการเฮ็ด ปรับแต่ง ปรับ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของเฮาให้มันแซ่บมันนัวกว่าเก่านะพี่น้อง พี่น้องออกความคิดเห็นได้เด้อจ้า บอกกันได้ บอกกล่าวกันได้พี่น้อง ผู้ใดมีสูตรใดเตยสิลองหลายๆสูตรเนาะ เพราะแต่ว่าสูตรของเตยน่ะมันก็โอเคอยู่ล่ะ แต่ว่าเราอยากเพิ่ม เราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอจ้ะ แนะนำมาได้เด้อจ้ะพี่น้องว่าอันใดควรจั่งใด ควรแบบใด แนะนำมาได้จ้ะพี่น้อง ยินดีรับคำแนะนำเด้อพี่น้องจ๋า นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์แหละพี่น้อง เมื่อคืนนี้เตยเข้าไปตอบคอมเมนต์ ทยอยตอบเด้อพี่น้องจ๋า อาจจะตอบบ่ทันได้เบิดเนาะ เอ้า ทองมาเธอคาบอะไรมาตรงนี้อีกเนี่ย พี่น้องสิได้ลงไปเก็บอันนี้ อันนั้นให้เขาด้วยค่ะนะ ถุงปลิวลงไป สิลงไปเก็บค่ะ อากาศดีจ้าพี่น้องมื้อเนี่ย เช้านี้อากาศดี กับริมร้านกาแฟ ข้างร้านกาแฟ นี่จ้ะ เช้านี้ผู้ใดอยากกินกาแฟมาเด้อจ้า เช้านี้ใครอยากดื่มกาแฟร้อนๆ มาเด้อ แต่ถ้าอยากคลายร้อนก็มาดื่มเย็นๆ แต่หิ้วน้ำแข็งมาด้วยเด้อจ้า มื้อนี้บ่ทันได้เอาน้ำแข็งลงจ้า มื้ออื่นอาจจะเอาน้ำแข็งลงเนาะค่ะ นะคะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ท่านใดอยากกินอยากซิมมาเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้า ส้มเนื้อส้มหมูเตยก็เปิดรับออเดอร์เด้อจ้าพี่น้อง เปิดรับออเดอร์แล้ว ท่านใดสนใจทักเข้าไปที่เพจส้มวัวคำมอส ยินดีให้บริการจ้า เปิดรับออเดอร์ค่ะพี่น้อง เตยพยายามเบิ่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะเพิ่มยอดขายของร้านกาแฟหลายๆ ร้านอยู่พี่น้องจ้า เขาปรับปรุงจั่งใด เขาเปลี่ยนแปลง เขาเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้พี่น้อง พยายามเบิ่งเขา แล้วก็พยายามจะสิมาปรับปรุงใส่ร้านเจ้าของพี่น้องจ๋า สิเฮ็ดจั่งใดให้มันได้รวดเร็วสำหรับ บางครั้งเตยอาจ ความคิดเตย เตยว่าเตยอยากเอาไปขายยามมื้อเช้าพร้อมจั่งซี้นะพี่น้อง อยากเอาไปขายหน้าโรงเรียนหรือไปขายอิหยังจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าแหม เป็นพวกกาแฟ เป็นชาไทย ชาเขียวจั่งซี้จ้ะ โอวัลติน เอ้ย บ่แม่นโอวัลติน โกโก้จั่งซี้แหมพี่น้อง ก็แค่คิดเนาะ อยากใส่ขวด บรรจุขวดไปขายจั่งซี้นะพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด เจ้าของสิมีเวลาพอบ่ เพราะว่าลูกเต้าต้องไปโรงเรียน ต้องไปหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ต้องเฮ็ดงานบ้านงานหยังเนาะ นี่ล่ะคือสิ่งที่เราต้องดูแลเนาะพี่น้องจ๋า ก็เลยสองจิตสองใจอยู่จ้าว่าจะใส่แบบขวดบ่ หรือสิจั่งใด พี่น้องออกความคิดเห็นมาได้เด้อจ้า คลิปนี้ขอความคิดเห็นจาก FC สู่ผู้สู่คน จากพี่น้องสู่คนจ้า จากครอบครัวต้าวลูกตาลสู่ผู้สู่คน ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจจ้า จั่งใดค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ จ้า อยู่ดีสำบายสู่ผู้สู่คนจ้า ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพจ้า พบกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า